สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะ เขาเปิดให้เก็บแล้วค่ะ เก็บแล้วเราก็ไปเก็บในสวนเขานั่นแหละเหมือนที่เขาทุกคนเขาไปเก็บกันนั่นแหละค่ะ ตอนนี้สาวแหลมก็เลยมีโอกาสแล้วค่ะ ก็เลยจะไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไป ไม่ไกลจากบ้านมากเท่าไหร่ค่ะ ประมาณ Hur mycket kilometer då? Hur många kilometer då? โย ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรประมาณเนี้ยค่ะ ยี่สิบ กว่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณกิโลประมาณนี้แหละค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปถึงสวนสตรอเบอรี่แล้วเดี๋ยวสาวแหลมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งไปกันเลยค่ะ แสงจ้ามากเลย När i förra går den här kommer sida. ของเล่นเต็มเลยไว้ให้เด็กเล่น เล่นรอ มีให้นั่งดื่มกาแฟด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ย โอเค
Flaggan som är här rakt.
โย
Så ända till flaggan.
โอเค
Och sen från flaggan så ni gå
โย
rakt. Och sen plockar ni från båda sidorna av
โอเค โย
gången. Och sen lämnar ni flaggan där.
Yes. Tack, tack.
Så den här mitten.
Vi börjar från den här.
Ni kan antingen fara eh, ena här och andra här, eller så far ni ända till flaggan och sen
Ja.
Ja.
ända till flaggan hamnar här borta.
Okej.
Ja, och sen ni tar det där.
Ja, sen flyttar ni flaggan och dit tar ni
Ja.
Yes. Tack, tack.
Du kan börja här, så jag börjar här, det, det finns en stycken där.
Ja.
Och så börja här. Så jag börjar här. Jag tror jag har två stycken där mitten.
แล้ว แล้วแล้วเราก็เก็บได้สองฝั่งแบบนี้ ไป ไป
Det är att någon har plockat
Wow.
En bil och sen bara lämna.
อุ้ย ดูสิทุกคน
Ja, ja.
อืม สีแดงเลยเออ
Annars så har jag på den här så
มันกินได้เรากินได้เลย กินเลย กินได้เลย กินจนอิ่มพูนแล้ว
Ja, no. Så att om
กินจนอิ่มพูนแล้วค่อยเก็บ
jag har så att det är jättemycket här.
Ja.
Just det.
ดูสิสุกเต็มเลย สวยมาก
Kan vi, kan vi äta lite
<laughs> Vi äter före. Och sen vi plockar redan <laughs> sedan. สดนะสวยมาก ดูสิ จากสวนเลย
มันลูกมันหล่นมันหล่นมันแดงแล้ว
ไปเก็บสตรอเบอรี่กัน อืม อืม
หวานมาก อืม
สะใจไหมล่ะ
รู้สึก อืมต้องมาหัวนะพี่
เออ
อายทางอยู่เด้อโยเรื่องกันนะว่าให้กินกันที่บ้านเลยเขาบอกเขาว่าให้เขาคุณอ่ะคุณอ่ะให้เขาเริ่มเก็บไปตั้งแต่แบบปักธงคุณอ่ะนะไปย่างไปที่ว่าเขากันไล่ไปแต่คุณอ่ะ
เออ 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 มันมีอยู่เนาะ
อืมเขาก็บอกเป็นสีเย็นๆนะพี่แหลมเนาะ
อ่า
ตอนมันเข้าถึงมาพี่แหลมจะบอกว่ามาเป็นครึ้มๆก็ตั้งฝนสิตกแต่ว่าฝนบ่ตกโอ้ยเป็นพวงพวงพวงนี่ดูเอาตัวหน่วยใหญ่ๆเด้อผู้ผู้ขาทานหนึ่ง
คืมเบิดมือแล้วมือนี่
โอ้ยจะอ่อนค่ะ
คานเก็บเลย
ท่านเก็บเอาใจหิว
เออ
ปวดแอวอะไรก็จิกุมก้มง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวทางมันค้านแล้วเราผมนั่งย่อนั่ง
นั่นแล้ว ว่าสิแล้ว ลุกๆนั่งๆก็สิปวดเอวหรอกคานเอาเลย
นั่งย่อ
อยู่กันแค่สองคนนี่แหละ คนอื่นก็ไม่มีเข้าไปหมดแล้ว
เขาเจ้าเก็บไปเบิ่งแล้วที่
เออ ไปหิ้วกล่องมือเดียวดูซิกล่องหลุดเลยเนี่ยทำยังไงเนี่ย
มันหลายๆจังซี่น่ะมันเป็นตามารับจ้างเก็บอยู่เด้อนี่เด้อ
โอ้ย สิพวงโอนโตนเอ็นเต้นอยู่นะ คุณอาป้าด ตอนแรกก็ภาคไทยเลย เจอสตรอเบอรี่สวยๆ ลาวแตกเลย ดูซิโอนโตนเอ็นเต้นเลยคุณอาป้าดคุณนะ ดูสิ เยอะมาก โอนโตนอยู่พุ่นน่ะป้าด ลูกเบ้อเร่อเลย เก็บเก็บเก็บดูสิ เก็บจ้าเก็บจ้าเก็บจ้า เก็บ ดูสิ ดูพวงนี้โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วดูสิ ใหญ่มาก เก็บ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  หวานมาก ทั้งสวยทั้งหวาน ไปเก็บต่อ ค่ะ ค่ะตอนนี้เกือบเต็มกล่องแล้ว ลูกใหญ่มาก แต่ลูกโตๆ โอ้โหดูพวงนี้ อือหือ เก็บจ้ะสามลูกเลย ดูสิ นี่ที่เราเก็บ เกือบเต็มกล่องแล้วจ้า ไปเก็บกันต่อ มีแต่ลูกโตๆดูสิ กินจ้า หวานหวาน เก็บต่อจ้ะ
แม่นบ่ดินงามติ มันอุดมสมบูรณ์คักเนาะ
ดินดีวะเตี้ย
ดีดี
ฟินแลนด์ดินดำน้ำซุ่มวะเตี้ยไม่
อืม
คือสารคามเถอะล่ะ
<laughs> ว่ามาและติ
เออ
<laughs> ดินดำน้ำซุ่มคนกันน่ะแลน่ะดำน้ำซุ่มคือกันน่ะแหละ <laughs> หาเก็บเห็ดเก็บนี่อยู่ เฮ็ดอันอันนั้นดีเนาะเฮ็ดเกษตรกรดีเนาะ ที่เราเกษตรเนาะเจ้าเบิ่งหน่วยนี่
เออโอ้ยเต็มกำมืออยู่
เบิดคำสิเว้า เบิดคำสิว่าแต่หน่วยเดียวก็ รู้มักว่าเธอสิเก็บเต็มปานนั้นบ่ติโอ้ยฉันไม่เห็นสวนเขาก็สิอยากได้อัน
ห่วย
กล้องมาอีกแหละ
ฉันบอกแล้วว่าฉันเอา
อือ
กล่องใหญ่นี่ถูกแล้ว
ย่านมันเสียย่านมันสิบ่ทันบ่อยากแช่ช่องฟรีซไว้ที่ที่ที่แหลม
พี่ใส่ช่องฟิตทุกปี
อยากมาเก็บเอามาเก็บกินใหม่จังซี่ไปโลดดิ
พี่ใส่ช่องฟิตทุกปี
เออเก็บกินใหม่ๆบ่อยากกินนั่นดิ อยากกินสดๆบ่อีหลีก็บ่ค่อยกินแยมกินเยิ้มอิหยังดอกว่าบ่เพิ่นว่า
ไม่กินไม่เคยกินหรอกแยมนะกินแต่แบบนี้แหละ
อืมแต่ว่าอยากกินสดกินนี่ล่ะตามนั่นก็ละมักกินสดๆ เออ
โอ้ยลูกเบลอเลย
หันแล้วหันแล้วก็สิบ่ย้านก็สิบ่อยากอัน
โอ้ยโอนต้นเอ็นเต้นอยู่
อันอันซื้อไปอัน ขายน่ะย้านมันกินบ่ทันและย้านมันเน่ามันเสียนะ
คุณน่ะ ลูกโอนต้นเอ็นเต้นอยู่คุณน่ะป๊าด
อยากกินก็มาเก็บใหม่จังซี่น่ะ
คุณน่ะโอ้ย ใหญ่เต็มมือเลย
เออมันขี่รถออกมาบ่ไกลประมาณสิบห้านาทีนึงเด้นะพี่แหลม
เต็มไม้เต็มมือ เออ
ขี่ออกมาจากบ้านเรา
โอนต้นอยู่คุณน่ะป๊าด
เนี่ยคือโอนต้นไปพี่แหลม โอนต้นเอ็นเต้
คุณน่ะ กล่องเต็มแล้วค่ะทุกคนทำไงดีสตรอเบอรี่ยังเยอะอยู่เลยอ่ะดูสีลูกเบ้อเร่อเลย ลูกก็ใหญ่ใหญ่ การกินอาจจะดูมูมามหน่อยนะคะอ่ะ ติดแค่ว โอ้ใหญ่มากดูดิ ใหญ่มาก แซ่บแซ่บหวานหวาน ไปเอาธงมาปัก เราก็ไปเอาธงมาปักให้เขานะคะ ว่าเราเก็บถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของสาวแหลมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ